มาเลยลูกพ่อรอตรงนี้ อ้าวเจ ที่หลังจะทำแบบนี้นะพ่อตกใจหมดหาพ่อเร็ว
หนูไม่ได้ชื่อเจน คุณลุงเป็นใครคะ
เจนลูกไม่พูดกับพ่อแบบนั้นเล่านี่พ่อไง มาเร็ว
แม่ แม่ หนูกลัว
มานี่ลูก ลูก
พ่อคะ หนูดำน้ำเก่งไหมคะ
แก ไอ้โรคจิตอย่ามายุ่งกับลูกฉันนะ
เปล่า เอาเปล่าครับคือเอ๊ะแต่เอ๊ะทำไมคุณหน้าคุ้นจังเลยครับเราเคยเจอกันมาก่อนไหมเนี่ย
ไปเร็วลูก รีบกลับกันเถอะ ไป เร็ว
ไปลูก พยาบาลเหรอ
พ่อคะ ทำไมเด็กคนนั้นถึงหน้าตาเหมือนหนูจังคะ
พ่อก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่า ไม่แน่นะเด็กคนนั้นอาจเป็นแฝดลูกก็ได้
ฮะ
หมอคะ ลูกฉันนะคะ
หมอเสียใจด้วยนะคะ ลูกของคุณเสียชีวิตตั้งแต่อยู่ในท้องแล้วค่ะ
ไม่อะฉันจะไปหาลูก ลูกฉันอยู่ไหนอะลูกฉันอยู่ไหนอะ
ใจเย็นๆก่อนนะคะคุณบิว
ลูกฉันอยู่ไหนอะ ฉันจะไปหาลูกไป
คุณบิว คุณบิว คุณบิวพักผ่อนก่อนนะคะ
เป็นไงบ้างครับหมอ
ยินดีด้วยนะคะ คุณได้ลูกแฝดเป็นผู้หญิงค่ะ
ขอบคุณหมอ
คุณคะ คุณต้องพักผ่อนนะคะ อย่าเดินเยอะค่ะ
ค่ะ
เธอน่าสงสารนะคะ เธอเพิ่งจะเสียลูกไป คงยังทำใจไม่ได้
ครับ ขอบคุณนะครับหมอ
ค่ะ
ฮัลโหลพ่อ พ่อข่าวดีผมได้ลูกแฝด เออใช่ผู้หญิงด้วยพ่อ มาโรงพยาบาลไหม
หนูไปอยู่กับฉันนะ ฉันสัญญาว่าฉันจะดูแลหนูอย่างดีเลย
ตอนนั้นเป็นเรื่องราวใหญ่โตเลยนะ โรงพยาบาลพยายามรับผิดชอบ แต่ก็หาแฝดของลูกที่หายไปไม่เจอ
หรือว่า เขาจะเป็นน้องของหนูจริงๆคะ
พ่อว่าเราต้องหาทางพิสูจน์กันหน่อย
แม่
อ้าว ทำไมมาเร็วจังเลยอะลูก เลิกเรียนพิเศษแล้วเหรอ
ค่ะแม่ แม่คะ เมื่อวานที่เราเจอเด็กผู้หญิงคนนึงหน้าเหมือนหนู เขาเป็นพี่น้องหนูหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ แม่มีลูกคนเดียวคือหนู เข้าใจไหม เข้าใจไหม
เออ แม่ขอโทษนะลูก วันนี้แม่งานเยอะอะแม่คงเครียดไปหน่อยอะ
ไม่เป็นไรค่ะ งั้นหนูขอไปเข้าห้องน้ำนะคะ แม่
เฮ้ย หนูเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วเหรอลูก
หนูเพิ่งมานะคะ
เฮ้ย เป็นไปไม่ได้อะ เด็กคนเมื่อกี้
เด็กไหนคะ เจ็บนะแม่กระชากแขนหนูทำไม
เราต้องไปแล้วลูก
ไปไหนไปกินข้าวเหรอ
กินข้าวอะไรล่ะ เราต้องรีบหนี เร็วสิลูก
จะรีบไปไหนอะคุณ
เฮ้ย
เพิ่งไปสิ ผมไม่ได้จะคุยกับคุณหน่อย
แต่ฉันไม่มีอะไรต้องคุยกับคุณ
แต่ผมมีไง บอกผมมา คุณเคยทำงานในโรงพยาบาลที่เมียผมไปคลอดลูกใช่ไหม วันนั้นเมียผมคลอดลูกแฝด เด็กคนหนึ่งโดนขโมยไป
ไม่ใช่ฉัน ฉันไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องเหรอ นี่ไง ผมว่าคุณรู้ดี เพราะว่าคุณเป็นคนขโมยเด็กไป
ไม่ใช่ ฉันไม่ได้ทำ
ถ้างั้นคุณรู้ไว้ด้วยนะ ข้อหาขโมยเด็กแรกเกิดเพียง2 วันออกจากโรงพยาบาล ติดคุก15 ปีปรับ 300,000 บาทนะคุณ
ไม่ใช่ฉัน ฉันไม่ได้ทำ ฉันไม่ได้ทำ ฟ้าใสเป็นลูกของฉัน อย่ามายุ่งกับฉันนะ
อ๋อ ถ้าคุณคิดว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของคุณจริง คุณกล้าพิสูจน์ DNA ไหมล่ะ ก็ถ้าคุณไม่กล้า ก็ยอมรับความจริงเถอะ คุณไม่มีทางหนีความจริงพ้นหรอก ยอมมอบตัวซะดีๆตำรวจครับ
ไม่นะ ปล่อยฉัน ปล่อย
ไป
แม่ แม่
หนู หนูจ๊ะ ผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่แม่หนูหรอก ขอโทษที่ต้องพูดแบบนี้นะ ฉันไม่ได้อยากจะทำร้ายหนูเลย เพราะว่า ฉันเป็นพ่อของหนูไง นี่เจน
และฉันเป็นพี่ฝาแฝดของเธอ นี่เธอไม่สังเกตเลยเหรอว่าเราหน้าตาเหมือนกันขนาดไหน
รู้ไหมว่าพ่อกับแม่เนี่ยตามหาหนูมานานมากแล้ว ไม่เคยเจอแต่ก็ไม่เคยถอดใจนะ นี่ถ้าแม่รู้ว่าพ่อเจอหนูแม่ต้องดีใจมากแน่ๆเลย เจน หนูชื่ออะไรลูก
ฟ้าใสค่ะ
ฟ้าใส เป็นชื่อที่เพราะมาก ฟ้าใส กลับบ้านเรากันเถอะ ฝันร้ายจบลงแล้ว พ่อจะพาไปหาแม่ที่แท้จริงที่คลอดลูกออกมา
กลับบ้านเรากันเถอะ อืม